สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy สำหรับวันนี้นะคะ รายการ Volley Crazy ของเราก็มีผลการแข่งขันของวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียสโมสรหญิงนะคะ โดยวันนี้นะคะทีมนครราชสีมานะคะ ตัวแทนจากประเทศไทยนะคะ ได้ลงทำการแข่งขันกับทีมเรวิสโกนะคะ ตัวแทนจากประเทศฟิลิปปินส์นั่นเองค่ะ โดยในแมตช์นี้นะคะ ทีมนครราชสีมาเอาชนะทีมเรวิสโกไปได้นะคะ ด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ เซตค่ะ ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า และ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ค่ะ ส่งผลทำให้ทีมนครราชสีมานะคะ เข้าสู่รอบ สี่ ทีมสุดท้ายค่ะ โดยในรอบ สี่ ทีมสุดท้ายนะคะ ทีมนครราชสีมาตัวแทนจากประเทศไทย ต้องไปตัดเชือกกับทีมสุพรีมชลบุรี อีเทค นะคะ ตัวแทนจากประเทศไทยเช่นเดียวกันค่ะ โดยทางด้านสุพรีมชลบุรี อีเทค นะคะ ก็ลงสนามนะคะ พบกับทีมโชกุมูโชนะคะ ตัวแทนจากประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ ซึ่งทางด้านสุพรีมนะคะ ก็สามารถเอาชนะมาได้นะคะ ด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อสิบสาม ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ค่ะ ทำให้ในนัดต่อไปนะคะ รอบ สี่ ทีมสุดท้ายนะคะ ไทยจะต้องมาเจอกับไทยด้วยกันเองนะคะ นั่นก็คือนครราชสีมานะคะ เจอกับสุพรีมชลบุรี อีเทค นั่นเองค่ะ ซึ่งนั่นหมายความว่านะคะ รายการสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชียในปีนี้เนี่ย ทีมไทยเนี่ยจะต้องมีหนึ่งทีมที่สามารถเข้าไปชิงอันดับหนึ่งได้นะคะ จะไม่ได้มีสองทีมแล้วนะคะ ที่จะได้ที่หนึ่งหรือที่สอง หรือจะชิงกันเองอย่างเงี้ยนะคะ เป็นไปไม่ได้แล้วนะคะสำหรับปีนี้เนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ว่าจะอย่างไรนะคะ ทางรายการ Volley Crazy นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับตัวแทนจากประเทศไทยทั้งสองทีมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนครราชสีมานะคะ หรือเป็นสโมสรสุพรีมชลบุรี อีเทค นะคะ ขอให้ทั้งสองทีมนั้นทำให้เต็มที่เลยค่ะ เชื่อว่าแฟนวอลเลย์บอลหลายๆคนก็พร้อมที่จะเชียร์และให้กำลังใจเช่นเดียวกันค่ะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆทุกๆคน กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของ Chanisnan Channel ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับรายการ Volley Crazy ได้ใหม่ ทางช่อง YouTube ของ Chanisnan Channel สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ